รอยอะไรไม่รู้รอยอะไรไม่รู้ ไปแล้ว หายไปไหน เดินเดินเดิน โอ้ยเต็มเลย มีอีกหนึ่งรอย สองรอย แล้วก็ตรงนี้มีอีกสองรอย มาอย่างนี้ไม่รู้ทางไหนไปทางไหน